สวัสดีครับทุกคน วันนี้คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นคลิปที่พาทุกคนมาตั้งค่า เวลาเราเห็นไหมเวลาเราไปดูสตรีมเมอร์ไลฟ์สตรีมแล้วเวลาเราจะไปแชทสดคุยกับเขาทำไมเราแชทไม่ได้ เราต้องกดติดตามก่อน เนี่ย เราจะมาสอนตั้งค่ากันครับ ต้องกดติดตามก่อนถึงสามารถแชทสดกับเราได้ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะทำให้ผู้ติดตามของเราเพิ่ม แต่ทำไมของผมก็แค่เนี่ย500เอง ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมอยากถึง 1,000 กับเขาบ้าง โอเค ก็มาเข้ากันเลยดีกว่าครับ เข้าเรื่องกันเลย มาเข้าอะไรล่ะ เข้าเรื่อง ต้องไปตั้งค่า ต้องไปที่หน้าไลฟ์สตรีมก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็การถ่ายทอดสด อย่าลืมนะครับ เข้ามาชมแล้วฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมอยากถึง 1,000 กับเขาบ้างอ๋อลืมบอก ผมจะสตรีมทุกวันแล้วนะครับ จะกลับมาสตรีมทุกวันแล้ว ถึงไม่มีคนดูก็ช่าง <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะ ทดสอบ เดี๋ยวผมต้องเอาโค้ดก่อน อันนี้ก็จะเป็นทั้งอัดด้วยทั้งสตรีมไปด้วยเลย พับลง โอเค พอเราเห็นไหมมันเริ่มสตรีมแล้วนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นส่วนตัวนะ ไม่ได้เผยแพร่แบบสาธารณะออกไป โอเค พอเรามาสตรีมอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวนะ เราออกหน้านี้ไปเลยครับ แล้วเราก็มาเข้าYouTube Studio studio youtube.com ของช่องเราอะครับ ถ้าคนเข้ามาหน้านี้ไม่เป็นก็มันก็ต้องเป็นสิทำมา YouTube มา สำหรับคนที่ไปหน้านั้นไปไม่อยากไปพิมพ์ Studio YouTube เราก็มาตรงนี้เลยปรับแต่งช่อง มันก็จะส่งมาที่หน้าอันนี้ให้เราครับ พอมาถึงตรงนี้ เราก็มาตรงเนื้อหาเลยครับ เนื้อหาแล้วก็มาตรงที่หน้าถ่ายทอดสดเราก็มาคลิปเนี่ยที่เรากำลังสตรีมอยู่ เราก็มากดตรงรูปปากกาตรงนี้ครับ แล้วก็มาการปรับแต่ง โอเคเนี่ยพอถึงการปรับแต่งแล้ว ตอนแรกมันจะเป็นแบบว่าผู้เข้าร่วมชมมันจะเป็นทุกคน เราก็มากดเป็นติ๊กมาเป็นผู้ติดตามครับ แล้วก็ตั้งเวลาขั้นต่ำ5นาที แล้วก็กดบันทึกตรงนี้ นี่กดบันทึก ตรงนี้ แค่นี้ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อย ในการตั้งค่าให้คนที่เข้ามาชมเป็นผู้ติดตามของเราถึงจะสามารถแชทสดคุยกับเราได้ แค่นี้ครับง่ายๆ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ผมหน่อย ผมอยากถึง 1,000 คนกับเขาแวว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 ผมจะกลับมาสตรีมทุกวันนะครับ <laughs> อยากให้สตรีมเกมอะไรเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อย เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ